สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .6 ทุกคนนะคะ วันนี้มาเจอกับครูอายในวิชาคณิตศาสตร์ วิชาคณิตศาสตร์วันนี้ครูอายจะสอนเรื่องการหา ห.ร.ม. EP ที่ 3 ดังนั้นเราไปเรียนกันเลย
การหา ห.ร.ม. ใน EP ที่ 3 นะคะ ก็คือการหา ห.ร.ม. โดยใช้วิธีการหารนั่นเองนะคะ ก็คือวิธีข้อที่ 3 ของเรานั่นเองเนาะซึ่งการหา ห.ร.ม. โดยการหารนะคะ เรามาดูตัวอย่างแรกกันเลย พิจารณาการหา ห.ร.ม. ของ 48 และ 72 โดยการตั้งหาร การตั้งหารในที่นี้นะคะ เราจะใช้เป็นการหารสั้น การหารสั้นของเรานะคะ อันดับแรกเลยเราก็นำมาตั้งในรูปแบบนี้เลยใช่ไหมคะ ทีนี้ในการที่เราจะนำตัวมาหาร ซึ่งเราสามารถนำตัวไหนก็ได้ค่ะ ที่สามารถหารทั้ง 48 และ 72 ลงตัวนั่นเองนะคะ ดังนั้นครูนำ2มาค่ะนักเรียน นำ2มาหาร 48 ในการหารสั้นนะคะ ก็จะหารกันปกติเลยเนาะ โดยที่ นำ2มาหาร 4 ตัวแรก ถ้าหารได้นะคะ ก็ยกตัวอย่างเช่น 2 อะไรได้ 4 นะ ก็ 2 2 4 ใช่ไหมคะ แล้ว 2 อะไรได้ 8 นะ ก็ 2 4 8 แบบนี้เลยค่ะนักเรียนค่ะ ไม่ยากเลยเนาะ ดังนั้นเราก็เมื่อเราหารจำนวนแรกเราเสร็จ เราก็มาหารจำนวนที่ 2 ของเราค่ะ ก็คือ 72 เราก็นำ2ของเราค่ะมาหาร 72 ซึ่ง 2 ของเราหาร 7 ไม่มี 2 อะไรได้ 7 แต่เอา 2 ที่ใกล้เคียงใช่ไหมคะ 2 อะไรได้ 7 นะ 2 3 6 ซึ่งใกล้เคียง 7 ที่สุดแล้ว ดังนั้นเราก็จะนำ7และ 6 มาลบกัน ก็จะเหลือ 1 ใช่ไหมคะ เหลือเศษ 1 เราก็นำมาใส่ตรงนี้ แล้วเราก็จะรวม 1 และ 2 ตรงนี้เป็น 12 ดังนั้นเราก็จะนำ2มาหารอะไรได้ 12 ซึ่ง 2 อะไรได้ 12 นะ ก็คือ 2 6 12 นั่นเอง นี่คือการหารแบบหารสั้นใช่ไหมคะ ดังนั้นครูอายก็จะได้เป็นเห็นไหม 24 ส่วน 36 ซึ่ง ตัวนี้เราจะยังหารต่อ โดยที่นักเรียนจะเอาแม่อะไรมาหารก็ได้ ขอแค่ให้ลงตัว ดังนั้นครูอายเอา 2 มาหารอีก ครูอายเอา 2 มาหารอีก ครูอายก็จะหารได้ 12 ส่วน 18 อันนี้มันขึ้นมาดูนะคะ ทีนี้เศษ 12 ส่วน 18 ครูอายจะหารต่อ ทำไมถึงหารต่อ เพราะว่ามันยังสามารถหารลงตัวทั้ง 2 จำนวนนั่นเองนะคะ ครูอายก็เลยนำ6มาหารก็ 6 2 ได้ 12 ใช่ไหม แล้วก็ 6 3 ได้ 18 นั่นเองเห็นไหมคะ นี่คือการหารสั้น ทีนี้ทำไมครูอายถึงพอแค่ 2 และ 3 ทำไมไม่หารต่อ เพราะว่ามันไม่มีจำนวนใดที่หาร 2 และ 3 ลงตัวแล้วนอกจากตัวมันเองใช่ไหมคะ ดังนั้นนักเรียนจะหาร หาหรมโดยการหารไปเรื่อยๆ จนกว่านักเรียนจะเจอตัวที่ไม่สามารถหารลงตัวแล้วทั้ง 2จำนวน หรือจะพูดง่ายๆอาจจะเจอจำนวนเฉพาะแล้วก็ได้ค่ะ ดังนั้นถ้ามันเจอจำนวนเฉพาะแล้วมันจะไม่มีตัวไหนที่มาหารลงตัวแล้วใช่ไหมคะ นอกจาก 1 และตัวมันเองเนาะ ดังนั้นเมื่อเราเจอเป็นจำนวนเฉพาะแล้วไม่สามารถหารต่อได้แล้ว เราจะหาหรมโดยการที่ เราจะนำ รูปตัว i ตรงนี้ ดังนั้นครูอายเห็นที่ สี่เหลี่ยมบริเวณนี้นะคะ เราจะนำ2 2 และ 6 มาคูณกัน ดังนั้นหรมของ 48 และ 72 ก็คือ2คูณ2คูณ6เท่ากับ 24 นั่นเอง นักเรียนจำไว้นะคะ เวลาการหาหรมโดยการหารเมื่อนักเรียนตั้งหารแล้ว หารจนสุดท้ายแล้วเจอจำนวนเฉพาะหรือหารจนไม่สามารถหาจำนวนไหนมาหารได้แล้วนอกจากตัวมันเอง ให้นักเรียน วงกลมหรือทำสี่เหลี่ยมบริเวณตัว ที่เรานำมาหาร หรือจะพูดง่ายๆก็คือทำเป็นรูปตัว i บริเวณนี้นั่นเองนะคะ เพราะว่ามันเป็นรูปตัว i เนาะเราจะนำทุกตัวที่เรานำมาหารเนี่ยค่ะมาคูณกันนะคะ ก็จะได้เป็น2คูณ2คูณ6จะได้เท่ากับ 24 ซึ่งเมื่อเรานำมาคูณกันแล้วค่ะ เราสามารถสรุปได้เลยว่าหรมของ 48 และ 72 มันก็คือ 24 นั่นเองเห็นไหมไม่ยากเลยเนาะดังนั้นนักเรียน การหาหรมโดยการหาร เราจะใช้ความรู้เรื่องการหารนั่นเองนะคะ เรามาดูตัวอย่างถัดไปนะคะ ตัวอย่างถัดไปของครูอายเนาะจะเป็นการหาหรมของ 16 20 และ 24 นะคะ โดยการตั้งหารสั้นนั่นเอง ทีนี้การหาหรมของทั้ง 3 จำนวนนะคะ เราก็ตั้งปกติเลยเนาะ16 20 24 เราจะนำจำนวนไหนมาหารก็ได้ค่ะนักเรียน ไม่ว่าจะเป็น 2เป็น 3 ถ้านักเรียนนำ3มานักเรียนจะต้องหารลงตัวทั้ง 3 ตัวนะคะ ดังนั้นนักเรียนจะต้องนำตัวอะไรก็ได้ที่สามารถหารทั้ง 3 จำนวนของเราลงตัว อาจจะเป็น 2 นะครูอายนำ2มานะคะดังนั้นนักเรียนก็หารปกติเลยนะคะ2อะไรได้ใกล้เคียง 16 หรือ 2อะไรได้ใกล้ 2อะไรได้ 16 นั่นเอง ซึ่งอะไรก็ได้ละ 2 8 16 แล้ว2หาร20ก็คือได้10นั่นเอง2หาร24ก็ได้12นั่นเองทีนี้ให้นักเรียนพิจารณาว่านักเรียนจะพอหรือยังว่า3ตัวที่เราได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นจำนวนเฉพาะหรือยังหรือถ้ายังไม่เป็นนะคะให้นักเรียนหารต่อในที่นี้นักเรียนก็ตั้งหารสั้นต่อเลยโดยจะนำจำนวนอะไรก็ได้มาหารทั้ง3จำนวนนี้ลงตัวนะคะไปก็นำ2มาหารเช่นเดิมนะนำ2มาหารเช่นเดิมก็จะได้เป็นคำตอบ4 5 6 2หาร8ได้4 2หาร10ได้5และ2หาร12ได้6นั่นเองซึ่งครูอายขีดเส้นใต้2เส้นเพราะว่าเราเจอ ตัวที่เป็นจำนวนเฉพาะและ ตัวที่ไม่ใช่จำนวนเฉพาะแต่ทำไมถึงพอเพราะว่ามันไม่มีตัวไหนแล้วที่จะมาหารทั้ง3จำนวนลงตัวใช่ไหมอย่างเช่นถ้าสมมติว่าครูอายเอา2มา ครูอายเอา2มาเพราะหนูบอกครูอายว่าครูอายมันหาร4กับ6ลงตัวนะ ทำไมครูอายไม่หารต่ออีกอะเพราะว่าในการหารสั้นนะคะนักเรียนถ้ามันเป็น3จำนวนอะเราจะต้องหารลงตัวทั้ง3จำนวนเราจะไม่เอาแค่2จำนวนดังนั้นถ้านักเรียนบอกว่า2หาร4ก็ได้2ใช่ไหม แล้ว2หาร5ได้เท่าไหร่ก็ไม่มี2หาร6ก็ได้3ดังนั้นมันก็จะทำให้นักเรียนผิดเราจะไม่ทำแบบนี้เพราะเราจะต้องหารได้ทั้งหมด3จำนวนนั่นเองนะคะดังนั้นนักเรียนก็ถ้าดูแล้วไม่มีตัวไหนหารได้ทั้ง3จำนวนเราก็พอขีดเส้นใต้2เส้นได้เลยค่ะเมื่อเราขีดเส้นใต้2เส้นที่จำนวนที่เราพอแล้วนะคะเราจะไปวงกลม ตัวหารของเราตัวที่เรานำมาหารนะคะหรือเราจะเรียกว่าวงกลมให้เป็นรูปตัว i นั่นเองนะคะ บริเวณที่ เรานำจำนวนมาหารก็คือ2และ2นั่นเองพอเราได้แล้วเราก็นำ2และ2มาคูณกันใช่ไหมคะเราก็จะได้ว่าหรมของ16 20และ24มันก็คือ4นั่นเองเพราะ2ตัวนี้คูณกันได้เท่ากับ4นั่นเองเห็นไหมคะไม่ยากเลยใช่ไหมในการหาหรมเนาะ ดูตัวอย่างสุดท้ายของเราตัวอย่างสุดท้ายของเรานะคะก็คือการหาหรมของ30 90และ165โดยการตั้งหารสั้น ครูอายก็นำมาตั้งหารสั้นเลย30 90 165 จะนำจำนวนไหนดีนะมาหารโดยที่สามารถหารได้ลงตัวทั้ง3จำนวนลองคิดดูสิคะนักเรียนลองตอบในใจเนาะว่าจะนำจำนวนไหนมาหาร ครูอายนำ5มาหารนะเพราะว่า5ตัวนี้ลงท้ายด้วย5ดังนั้น5มันต้องได้แน่นอนใช่ไหมคะดังนั้นนักเรียนคะการนำ5มาหารนักเรียนก็หารทีละตัวเลยเนาะ5อะไรได้30นะก็5 6 30แล้ว5 5หาร90ก็คือได้18แล้วทีนี้5หาร165ก็จะได้33นั่นเองนะคะดังนั้นนักเรียนคะเมื่อนักเรียนหารมาแล้วครั้งที่1ให้นักเรียนสำรวจจำนวนก่อนว่าจำนวนของเราทุกจำนวนทั้ง3จำนวนเนี่ยค่ะสามารถหารลงตัวทั้ง3จำนวนหรือไม่ มีอะไรมาหารมันลงตัวทั้ง3จำนวนไหม ดังนั้น มีแน่นอนค่ะมีแน่นอนนะคะก็คือ3นั่นเอง ดังนั้นครูอายนำ3มาหารนะคะ3มาหาร6ก็จะได้คำตอบเป็น2 3มาหาร18ก็จะได้คำตอบเป็น6และ3มาหาร11ก็จะได้คำตอบเป็น10ขอโทษทีค่ะ3มาหาร33ก็จะได้คำตอบเป็น11นั่นเองนะคะดังนั้น3จำนวนนี้ของเราไม่สามารถที่จะหาอะไรมาหารกันได้ลงตัวทั้ง3จำนวนแล้วนะคะเราก็เลยขีดเส้นใต้2เส้นแสดงการที่ว่าเราจะพอแค่นี้ละเราไม่หารสั้นต่อไปอีกแล้วนะคะ ดังนั้นเมื่อเราขีดเส้นใต้2เส้นแล้วเราจะสรุปหรม.ของเรานะคะหรม.ของเราในข้อนี้ก็คือการที่เราวงกลมเป็นรูปตัว i บริเวณตรงตัว ที่เรานำมาหารใช่ไหมคะดังนั้นตัวหารของเรามี5มี3เรานำ5และ3ของเรามาคูณกัน ก็จะได้เท่ากับ15สรุปได้เลยค่ะว่าข้อนี้นะคะหรม.ของ30 90และ165ก็คือ15นั่นเอง ไม่ยากเลยเห็นไหมคะนักเรียนแค่นำ5และ3มาคูณกันเท่ากับ15นั่นเองเนาะการหาหรม.โดยการหารนะคะสำหรับวันนี้วายก็จะขออธิบายเพียงเท่านี้นะคะถ้านักเรียนเข้าใจแล้วอยากให้นักเรียนลองฝึกทำการบ้านนะคะในหน้าที่20การหาหรม.โดยการหารนะคะ มันมีแค่ข้อ1ถึงข้อ4แค่นั้นนะคะอยากให้นักเรียนลองฝึกทำนะดังนั้นถ้าเข้าใจแล้ว ทำเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปส่งมาที่ไลน์กลุ่มส่งการบ้านนะคะแต่ถ้ายังไม่เข้าใจอยากให้ลองย้อน คลิปทบทวนอีกรอบนะคะ ถ้าไม่เข้าใจจริงๆ นักเรียนสามารถสอบถามครูอายทางไลน์ส่วนตัวได้เลยนะคะสำหรับวันนี้การหาหรม.ของเราโดยวิธีการหารจะจบเพียงเท่านี้นะคะ ดังนั้นในชั่วโมงหน้าของเราจะขึ้นเรื่องการหาคอรนอแล้วสำหรับการหาหรม.เราจะจบเพียงชั่วโมงนี้นะคะ เราเจอกันในชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ